สวัสดีครับผมปอปอครับผมบ่าวแฟรงกี้คือเก่าครับผมมื้อนี้ผมสิพา นานานะครับผมมาลงแพนะครับผมเนาะลงแพภูมิพัฒน์ครับ มื้อนี้ก็มาเช็ค สภาพไม้พร้อมครับนี่แหละครับผมอย่างที่เห็นนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเมืองกันเลยครับว่า ไม้ตอนนี้เป็นจั่งใดนะครับผมไม้ริมฝั่งเนาะ มื้อนี้ก็มา ตามคำเรียกร้องของนานานะครับผมเห็นนานาเรียกร้องกันในกลุ่มนะครับเนาะ หรือในYouTube ของบ่าวแฟรงกี้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเมืองครับว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ผมสภาพไม้ริมฝั่งตอนนี้ก็น้ำเริ่มลงไหลนะครับเนาะเริ่มลงไหลครับแต่ว่าก็ยัง เข้าบ่ได้นะครับเนาะนี่ครับผมไม้ดังของเรานะครับผมเราหลวงเนาะ ก็คือ ยังเข้าบ่ได้ครับ น้ำขึ้น โอ้พี่น้องครับเนาะเนี่ยขีด ฮอดนาทีฮอดรถผมครับ เนาะน้ำขึ้นหลายนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ลงนะครับเนาะ กำลังลดลงเรื่อยๆครับคาดว่า อีกเดือนหนึ่งพู้นละครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ประตูน้ำเพิ่นก็เปิด4บานแล้วนะครับเนาะ นะครับทางบรรยากาศ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะไม้ริมฝั่งยังเข้าบ่ได้นะครับเนาะไม้ริมฝั่งยังเข้าบ่ได้นะครับแจ้งหน้าๆไว้พร้อมนะครับเนาะสำหรับทางไกลนะครับเนาะ ที่จะมานะครับเนาะนี่แหละครับ ยังเข้าบ่ได้นะครับผมเนาะยังเข้าบ่ได้ครับ มื้อนี้ก็ มา เมืองไม้นะครับให้นานาพร้อมนะครับเนาะมาพักผ่อนพร้อมครับมื้อนี้เนาะวันหยุดครับผมประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศประมาณ 7:30 นนะครับเนาะแสงอาทิตย์กำลังออกนะครับเนาะ มื้อนี้ผมลงแพ3คือเก่านะครับผมเนาะนะครับผมบรรยากาศเนาะ ครับผมบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ ผมลงเบ็ดหาหลังนะครับเนาะมาแต่แล้ว ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้เนาะว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ว่าสิเหี่ยวหรือมีโตครับ มื้อนี้ น้ำก็พูนครับผมสูงยังสูงอยู่ยังติดปลาอยู่ค้าคือเก่าอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับผมมาลุ้นกันครับเนาะมื้อนี้ โอเคครับผม หน้าเพิ่นก็ลง เพียหา นะครับ4คนเนาะเพิ่นลงเมื่อกี้ครับผม ผมก็เพีย3ครับผมเพียเก่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับผมเนาะโอเคครับ ครับผมหลังจากผ่านไปประมาณ5 นาทีนะครับเนาะ ก็ บ่เหี่ยวแล้วครับมื้อนี้หาหลัง มาทั้งหาหลังครับผม ก็ปลาเกครับ นี่ครับผม ใส่กำลัง งามๆครับผมกำลังมากวนเนาะ เดี๋ยว ผมสิถ่ายให้หน้ามั้งเนาะลุ้นกันครับผมเนาะ เมื่อกี้หาหลังเกือบพร้อมกันนะครับเนาะ เกือบพร้อมกันครับ แต่ว่าป่าผมนี่ย่านกล้องนะครับเนาะ การถ่ายกล้องนี่ กล้องมาถ่ายนี่ยักกี่ตอดให้นานาเห็นบ่เนาะแต่เมื่อกี้นี่ เร็วครับเนาะครับ หาลัง กินพร้อมกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆครับเนาะว่าจะเป็นยังไงครับมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่เหี่ยวแล้วได้หาตัวแล้วครับเนาะ ไปครับผมลุ้นกันยาวๆครับ อ่ะหลังแรกครับนั่นน่ะตอนงอกๆแล้วครับ โอเคใส่งามๆครับ ตัวน้อยๆกดกันครับผม น้อยๆก็กดกันครับนั่นน่ะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับความบันเทิงเริ่มขึ้นแล้วครับผม <laughs> เริ่มสิปั้นเหยื่อบ่ทันครับ เริ่มมีไส้งามๆครับผม ไส้ใหญ่เริ่มมาแล้วครับ ใส่สวยครับ ใส่ต่อกันนะครับผม นะครับ มาเบิ่งปลากันเนาะ เบ็ดสองหลังยังบ่ได้ลงน้ำครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาใส่อันนี้ก่อนครับ มันสินอกก่อนนะครับเนาะ เต็มกันเนาะ <laughs> เต็มกระคุครับผมเนาะ เต็มกระคุแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาปลาลงใส่ก่อนเนาะ มันจะนอกนะครับ กินเรื่อยๆครับผม ยาวครับ ยาวเลยครับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ เป็นจั่งใดเนาะ กำลังกินต่อครับ ใส่ใหญ่เลยครับ เบ็ดผมของเนาะเมื่อกี้นี่ ผมก็เลยนั่งปลดเบ็ดบ่รู้ว่าปลาติดครับ เมืองใส่ปลาด้วยครับผม โมเมนต์หน่อยครับผมตัวนี้ ใส่งามเลยครับโอ้ซ้ำฝ่ามือครับผม เบ็ดขวางนะครับเนาะผมก็เลยนั่งปลด <laughs> บ่รู้ว่าปลาติดครับผมใส่รุ่นฝ่ามือเลยครับ นี่ครับฝ่ามือเทียบได้เลยตัวนี้ ใส่สวย นี่ครับ ใส่งามใส่งามครับใส่งามมาแล้วมาแล้ว
ครับผม แต่เช้าเลยนะครับนั่นน่ะ กินจัดครับผม ปลาตอนนี้ กะยังบ่เที่ยงนะครับเนาะประมาณ10 โมงสิเข้าหา11 โมงนะครับเนาะ ปลากินเรื่อยๆครับ เมื่อกี้หาหลังพร้อมกันเลย ผมวัดขึ้นมาหาหลังถือหาทั้งหาหลังเลยนะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายให้นาหน้าเมืองนะครับ ตอนนี้ก็ตอดแล้วก็หายไปแล้วสองหลังนี่ ครับ เดี๋ยวลุ้นกันยาวๆครับผมว่าเป็นยังไงครับ
ครับมันอู้เอาอีกแล้ว
ใส่งามครับ ดันมาคักมากครับ เกือบตรงนี้ครับ แต้มครับผม พร้อมกันเลย ครับผม พ้อกันช่วงแลงครับ ดึงละ ครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานช่วงแลงกันนะครับเนาะ มื้อนี้กลับไวจักหน่อยครับผม 4 โมง ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ พอดีมีธุระครับ ก็เลยได้รีบกลับครับเนาะ
เบิ่งปลากันครับบัดนี้ หลายเติบอยู่ครับ โอ้โห ยกบ่ขึ้น <laughs> แฮงย้านกระสังแตกอยู่ กระสังผมแฮงแตกอยู่ โอ้ นี่ครับ เต็มที่เลย คันบ่ฟ้าวเมียแฮงสิได้หลาย <laughs> เอาพ่อ กะมังมีแต่ใส่งามๆเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ปลานิลบ่ได้ครับผม มาฮอดกะหลุด ถึงเอาบ่ทันนะครับผม ปากฉีกก่อน โอเคครับ ประมาณนี้ครับผลงานเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อครับผมเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับผม ไปครับผม
เดี๋ยวขึ้นฝั่งกันครับผม เบิ่งบรรยากาศเนาะ ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศช่วงประมาณ 4 โมงครึ่งครับผม พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับเนาะ มานี่ครับ แพหาเพิ่นก็กำลังเก็บเบ็ดครับผม ผมขึ้นก่อนเนาะ ไปครับผม มื้อหน้ายังพ้อกันต่อครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแฟรงกี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม